มาจ้า
โอ้ตั้งแต่จับอันเดียวข่อยก็ได้ยากกูต้องเรียนเลย
โอ้ยให้ถือครูเลยเด้อค่ะเธอ
อะไร
โอ้ยบ่ได้ดอกเธอมา บ่ได้ครู
ขอกันนะ สไตล์ยายแปะมันต้องเป็นจังสีมาลูก
โอ้
ว้ายตำตำ
ย ป้า
ตำตำตะลำตำตำฮับตำตำละตะลำตำตำสไตล์คอยค้น้แล้วจับค้นแล้วจับ
ดเจ้าคือแม่นแท้แปะ โอ ว้ายบ่ได้อีกแล้ว บ่ได้ครู
มาลูกมามาโซกหมันโซกหมันโซกหมัน
อืม ได้ครู
ว้ายตำ
เอา ห่วยคือเฮ็ดเป็นวะเฮ็ดจังไดแปรบอกเลยนะ คนสิคนเด้อคนเด้อคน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 มาคนมา
ได้บ่
โอ้ยบ่ได้ดอกเธอ คนจังไหนจังสิได้
ข่อยกับลูกฟุกที่ซื้อดอกท่องเรียน นั่น เห็นบ่ ข่อยกับลูกฟุกคือกันอย่าคนแห้งหลายแก้วข่อยสิกลัว
คนข่อยก็สิบ่
ได้บ่เรียน
บ่บ่ได้สีชมพูกับสีฟ้าบ่เข้ากัน
มาลูกมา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 มือหมานมา
โอ้เธอได้ติ
โอ้หมานคักบัด ได้อยู่แต่บ่แม่นสีนั่นเติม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 เฮิบ
อืม โอ้ยสีฟ้ากับม่วงจ้าบ่ได้ดอก ไม่ได้คู่
โว้ว ต้องสิกินยากก็เด้อบัดนี่ ใครอยู่ในห้องท้องสองคู่แล้ว
โอ้ยมาได้เนาะสิพ่อครูน้ำเขา
โอ้ยบ่คือบ่คือดอกเขาเลี้ยวเบิ่ง
หาครูบ่เจอ
จังได๋ก็บ่คือข่อยว่าโอ้
เอ้า
ตกใจเบิดนึกว่ามันได้
ที่ว่าจะเป็นได้ครู <laughs> สีคล้ายๆกันเนาะ
อาคู่มาเนื้อคู่มา
ขอคู่หน่อยค่ะขอโอ้
เนื้อคู่มา
คู่กะ
เนื้อคู่มาหนังคู่มากระดูกคู่มา
คู่บ่พอ
อุ้ย บัดนี้กินยากได้บ่
ยากแล้ว คู่ว้าได้อยู่ครูครูมาแล้วครูเขาก็เกิด
เขาก็เกิด
ครูเพิ่งสิเกิด
อุ้ย
โอ้ คู่ขาคู่คู่สันอยู่ไหนว้าย
ว้าวข้างนึงเขียวข้างนึงแดงคือเลย
โอ้เขียวกับฟ้า
ก็สิหากินยากแต่ท้องเรียน มือจังไรก็บ่หมานแต่น้องบัด
มาได้เนาะสิพ่อครูน้ำเขาเนาะครูข่อยอยู่ไสแปะ
เธออยู่ใส
เอ้ยบ่ได้ครูซ้ำ ได้ครูไป
ว้าว
ว้าว ปาดคุณหมานสามครูแล้ว
เติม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 
ฉันจะสิบ่พอว้ายได้อยู่ได้อยู่บัดเดี๋ยวได้ครูอยู่ นี่ โอ้ ปาดใกล้แล้วเธอ ตายละฉันน่ะ โอ้ยครูมาเด้อครูว้ายได้ยี่หลีได้ครูน้ำเขาอยู่ โอ้
ว้าวมีแล้วค่ะสีส้ม
โอ้
สีส้ม เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ยายแปรมีแล้วค่ะสีส้ม
ข่อยมีแล้ว
ดี อุ้ยบ่ต้องเอาละเธอได้แล้วให้ฉันชนะ ขอให้ได้เด้อ โอ้ยบ่ได้
เดี๋ยวนี้ข่อยรุ่นสีเขียวกับสีชมพูท้องเรียน
ฉันก็ยังได้สีส้มคือเธออยู่ แดง
หมดสิทธิ์
โอ้ยบ่ได้ ฉันแห้งไหล
จังว่าข่อยนิ่งนี่ล่ะ
แล้วสีโลด
อยู่ไหนคะ ชมพูมาลูก โอ้ย
ชมพูพะนะ
จักมาหยัง
โอ้ยอยู่ใส่เนาะ โอ้ยบ่เห็นดอกเธอครูสันบ่ทันได้พ้อน้ำเขา
โอ้ย ยังสีเขียวอยู่ว่ะ เขียวอยู่ไหนเขียวอยู่ไหนลงมา
โอ้
เว
ยากอยู่นะคะ
อยู่ใส่เนา
ยากอยู่
ค่ะ
ะ
นะ
ใส่เนาะครูข่อยนี่ครูดีอยู่ซ้าย
โอ
เอาคือบ่พ้อครูน้ำเขาวะ
้ โอ้ยายแปรเหลือกี่คู่คะ
สองคู่ค่ะ
โอเค
หอมเข้าหอมเข้าแล้วนะ
คนกันนะคะ โคเลโคเลโคเลมา
หอม
โอ้
โอ้
มันพอดีเป๊ะแท้
เธอ ปาดแปรเธอคือหมานเธอแปรเธอคือมือแมน
ขอคู่เดียวลูก ขอคู่สีชมพูสีเดียว
มือเธอคือแมน
มันไม่แน่นะคะ
โอ
อะไรก็เกิด้ขึ้นได้นะ
ยทำไมฉันไม่แม่นเหมือนเธอเลยแปร
แม่นอยู่
โอ้ย ว่าได้สิได้สีโห
โอ้ ยังไม่ใช่
ปาดเธอ โอ้สีม่วงเธอได้แล้ว โอ้ย
โอ้
ว้าวได้อยู่ปะเนี่ยใครแน่ใครแน่โอ้ยอย่าบ่ได้น้ำเขา โอ้ยตกใจเว้ยนึกว่าสิบ่พ้อครูน้ำเขาซะแล้ว
เอา ใจเย็นลูกพี่
ค่ะไม่ทันค่ะ
อีหยังก็เกิดขึ้นได้เด้ท้องเรียน
โอ้ยบ่ได้แล้วเธอ
ท้องข่อยขอสีชมพูสองดอกพอ
อืม ฮึ เร็วๆเด้อป้าห้องแล้ว
เกือบไปแล้วค่ะนิดเดียว
สุย
เสียวเสียวเสียว
โอ้ยขอให้ได้ชมพู
มีเสียวค่ะมีเสียวเว้ยเสียวไหมเรียนมีเสียวไหม
บ่บ่เสียว <laughs> มันบ่ได้
อ่าท้องเรียน
บ่เสียว
ท้องเรียน
จ้า เอาให้ได้ สมอีกแล้ว
มีเสียวเรียนมีเสียวมีเสียว
สม เคลียร์กันเคลียร์กัน
ว้า
ว้า ย บ่ได้สีซ้ำ บ่ได้สีซ้ำซ้ำ
ของยายแปรตัวไหนยายเดียว
โอ้ยเธอคือดีแท้ฉันอยากได้สีแดง เธอเอาไว้ใส่
ไปหาละในกองหัน
ให้ฉันหาเนี่ย
คนเล่หาเอาโหลด
โอ้ยฉันบ่ได้ดอกเธอ
โอ้ใกล้แล้วนะ
สีแดงฉันคือบ่ได้
ถือ
โอ้ย
อยู่ใส่เนาะสีแดงนี่เนาะ
มาลูกมาขอคู่เดียว
เอาคือบ่ได้
คู่เดียวเท่านั้นหายได้ยายเลี้ยงสองคู่
คู่เดียวคู่เดียวของฉันสองคู่ ของเธอเหลือคู่เดียว โอ้สีชมพูแล้วเธอ ฉันเหลือสีแดงกับสีส้ม
ว้าว
โอ้ยอยากได้สีส้มกับสีแดงเด
เสียวเว้ยเสียวเว้ย
้
โอ้ย
ฮะ บ่ได้ซ้ำ
อันหอ
แดงข้างหนึ่งส้มข้างหนึ่ง
อุ้ยขึ้นมาดูค่ะ อุ้ยอีกนิดเดียว
วิเธอเธอใกล้สิได้แล้วเด้
ก็สีได้จังไหน
ฉันอยากได้ของฉัน แม่งได้แดงอันหนึ่งได้ส้มอันหนึ่งมันบ่ได้เป็นคู่กัน
ไม่คนแล้วนะไม่คนแล้วนะ
คนบ่มีครูเนาะ แต่คนมีครูก็ได้
หาคู่บ่เจอหาคู่บ่เจอ
โอ้ผู้เดียวก็กินยากไว้ทั้งเรียนเสียวไหม
เฮ้ย ไม่รู้ใส่วะ
ไม่เสียวโอ้
อ้าได้คู่อยู่ได้คู่แล้ว
กี่คนละคู่นะคะ
แล้ว คู่คนละคู่ของเธอสีส้ม
อยู่ในนี่มันยังจักลูกเรียน
ของฉันสีส้มเธอเธอสีส้ม
แม่มันนี่สิจับได้บ่ได้มีอยู่เท่านั้นล่ะ
ว้าวเธอได้มีของฉันสีส้มโอ้ยหาก็เด้อ เสียงไว้ซื้อได้วะ
โอ
โอ้้ยหน่อบ่ได้
มันเอาสิไปทางไหนนะ
ไผสิได้วะสุดท้ายแล้ว เหลือสุดท้ายแล้ว
โอ้
อุ
โอกาสเป็นขอ้งยายเลี่ยนค่ะ
ย สีส้ม สีส้มอยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวเด้อ
ว้า
ว้าว
อ้าย
ดีแล้วค่ะ ดีใจก็ดีใจเนี่ย
จีจมมาของเจ้าของ
มันเรียนถิ่มไว้รอนี่นี่ว่า
จีจมปู
นั่น
เอ้ยได้จอยไปเธอชนะแล้วไปหมุนของยา
ไป อ่าเอาพุละใบ
เออเจ้าเอาใบนี้เด้อไปเจ้าใบนี้
บ่ค่อย บ่ครับ น้ำกันไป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 ครับไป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 พันมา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 
ดีไปเอาน้ำกันกันกัน นั่งจึงไปเอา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  มาพันมาพันมามามา
มาบ่มาเรียน มาบ่มาเรียน
มา
มาบ่มาเรียน
ได้บ่รุ่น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 
บ่เดียว
ห้าสิบบาทจ้า
ได้ห้าสิบบาทก็ดี
ห้าสิบบาท
อดีเขาก็ได้
เดี๋ยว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 พันมาเรียน พันมาเรียน
พันเด้อพันมาพันมา
พันมาเรียน พันมาเรียนแต่ว่าข่อยว่าบ่คือดอกเรียน
ยี่สิบบาท
ยี่ ยี่สิบบาทก็ดี นี่ก็ไม่ได้
ไปเรียนไป
ดวงหน่อยได้หน่อยก็ตามหน่อยตัว
แน่นก็สิได้อีกบ่
อ่ะเรามาลุ้นอันนี้กันค่ะเอา
อ่ะเอามาลูกมาพันมาลูก
พันพันบ่พันพันพันมาพัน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 
พันมา พันมาเพิ่งมาเรียน โอ้ยบ่ถึง
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ